เฮ้ย
มันยังอีบาด
นี่ผู้ใดเห็นบักคำก่อนบ่
อ้าวมันกลับไปวังหนึ่งนี่บักหนึ่งไปบักหนึ่งมา
บ่เห็นมันอีหลีบ่
ก็บอกว่ามันไปวังหนึ่งนี่ย่างไป
สุสิเห็นมันได้จังใดวะ ที่สูเห็นมื้อนี้กี้นะ มันในความฝันมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงตบหน้ากูดิ
เออ
โอ้โห
คำก้อน อย่าว่า ผีแม่ไม้ติ
นำบักคำก้อนกลับมา กลับมาสู่หมู่บ้านคำจุ
อ้อยแม่อ่องบ่บอนกรบเคลีย
มาทุกคนพร้อมเอา
มา